นี่คือน้องๆที่เนปาลแล้วก็อาจารย์ที่เนปาลนะคะ
อืมอันนี้ teacher อันนี้นักท่องเที่ยว tourist สวัสดีครับ ฮัลโหล
Hello.
ฮัลโหล เนปาล สวัสดีครับ ฮัลโหล เนปาล
From Thailand.
อืม ครับ ฮัลโหล สวัสดีครับ อืม สวัสดีครับ ฮัลโหล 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 สวัสดีครับ สวัสดีครับ ฮัลโหล สวัสดีครับ อืม สวัสดีครับ ฮัลโหล สวัสดีครับ อืม สวัสดีครับ อืม สวัสดีครับ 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 อืม สวัสดีครับ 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 นี่คือน้องๆที่อยู่เนปาล student.